สวัสดีครับ ผมช่างดอนนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาเผาถ่านนะครับ นี่เครื่องทุนแรงผมนะครับนี่ แล้วก็นี่ ไม้สวยๆเลยครับที่ผมหั่นไว้ ไปชมกันครับ ครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นไม้สแกหั่นท่อนสวยๆเลยครับ สแกแห้งๆนะครับท่อนแล้วก็พา จะได้ลักษณะพอดีเลยครับ ถ้าเป็นถ่านออกมา ก็จะเป็นก้อนสวยๆเลยครับ สวยๆนี่แหละครับ ไม้สแกแห้งๆสวยๆ ไปผมจะใส่เตาเลยครับ ครับพี่น้องครับ ช่างดอนก็จะพามาดูเตานะครับ ลักษณะเตาของช่างดอน ก็จะเป็นถัง200 ลิตร ธรรมดานะครับถังน้ำมัน ไม่ใช่ถังเปิดฝาสำเร็จนะครับเป็นถังฝาปิดสนิท ช่างดอนก็จะเอาหินเจียรอๆขอบนี่ออก เราจะ เปิดฝาออก เราจะเอาไอ้สายรัดมารัดอีกรอบนึงครับ ส่วนใส่ก็เป็นใส่กลม4 นิ้ว 4 มิลนะครับ แล้วไอ้ด้านในก็เป็นไอ้ตะแกรงช่างดอนจะใส่ตะแกรง รองไว้เพื่อให้การเผาไหม้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ ส่วนใส่ควนนี่ก็เป็นไอ้เล็กนิ้วคูณนิ้ว ช่างดอนจะเจาะ เขาใส่แกนกลางเลยนะครับด้านล่างโน้น เพื่อการเผาไหม้ที่ดี มันเป็นวัสดุ DIY นะครับ วัสดุที่เหลือใช้ ช่างดอนเอามาทำ ครับช่างดอนก็จะใส่ ฟืนเลยนะครับ ครับพี่น้องครับ ช่างดอนก็ใส่ฟืนเต็มเรียบร้อยแล้วครับ จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ท่อนใหญ่ๆอย่างนี้ ช่างดอนจะเอาไว้บนสุดนะครับ เพราะว่า ความร้อนเขาจะไหม้ จากบนลงล่างนะครับ ไปช่างดอนจะปิดฝาเลยนะครับ ครับ ช่างดอนก็ปิดเรียบร้อยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ แน่นๆเนียบๆเลยครับ ต่อไปก็จะจุดเลยครับ ครับ ช่างดอนก็จะจุดให้ดูเลยนะครับ ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การเผาถ่าน คราวนี้ก็รอใส่ฟืนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆจนกว่ามันจะร้อน ครับ ครับใส่ขี้เถ้าเทือนบนนะครับ เพื่อให้ความร้อน มันดันละอุอยู่ด้านใน สังกะสีด้านนอกที่ช่างดอนเอามาหุ้มนี่ก็เป็นสังกะสีเก่านะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ ของเก่าแล้วก็เอามา DIY ไปซื้อใหม่ก็เปลืองก็ตังนะครับ นี่แหละครับ ไฟก็ค่อยๆลุกไป แล้วก็ใส่ไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆไม่ต้องไปซีเรียสมัน ครับก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆมันยอบก็ใส่ไปเรื่อยๆช่างดอนเผาอยู่ปลายนานะครับนี่ครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับ เงียบๆสงบ ใส่ไปเรื่อยๆ อย่างนี้แหละครับ บรรยากาศบ้านนอก ช่างดอนเผาไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับนี่ครับ เอาไว้ต้มไว้พัดไว้แกง ไว้ปิ้งไว้ย่างก็ได้ ครับ ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับลักษณะการติดแก๊สของเตาเผาถ่านช่างดอนครับ แก๊สจะออกข้างบน แล้วก็ออกด้านล่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นไอ้ เตาไอ้ ท่อฝังในนะครับ แก๊สจะออกด้านล่างครึ่งหนึ่งบนครึ่งหนึ่ง ลักษณะแบบนี้แหละครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วครับ แก๊สถึงติดนะครับ ช่างดอนก็ใส่ฟืนมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทำยังไงได้ต้องให้มันติดให้ได้นะครับ จะช้าจะเร็วต้องให้มันติด เดี๋ยวเอาไว้ตอนเช้า เราค่อยมาเปิดดูนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนเช้าๆครับ ช่างดอนจะพามาเก็บถ่านนะครับไป นี่นะครับ ถังกำลังเย็นๆอุ่นๆเลยนะครับ ทำการเปิดเตา ณ บัดนี้ครับ นี่ครับพี่น้องครับ พอเปิดออกมาลักษณะถ่านก็ แบบนี้แหละครับ มันก็จะยอบ ไปคืบกว่าๆนะครับ นี่ครับไม้สะแก ก็จะสวยประมาณนี้นะครับ สวยๆแก่นๆ กรอบๆ กรุบกรับ ครับ ท่อนใหญ่แค่ไหนมันก็ไหม้นะครับ มันก็เป็นถ่านนี่ครับ ในเตานี่เย็นเจี๊ยบเลยครับ ครับ เก็บเลยครับ พี่น้องครับ พอเทออกมาก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆ แจ่มๆนะครับ ถ่านแก่นๆเลยนะครับ ก้อนถ่านสวยๆแห้งๆ คุณสมบัติของเขาก็ ไม่ติดมือนะครับ มันไม่เหมือนถ่านทั่วไป อันนี้ถ่านเป็นถ่านอบแห้ง นี่ครับสวยๆ นี่ทดสอบเสียงให้ดูครับ น่ะ เสียงแก่น เปรี้ยเลยครับ นี่แหละครับ ถ่านไบโอชา ครับพี่น้องครับ ก็จบไปแล้วครับ ขั้นตอนและวิธีการเผาถ่าน ของช่างดอนครับ ง่ายๆ พี่น้องก็ทำได้นะครับ โดยใช้วัสดุ DIY ที่เรามีในบ้านในครัวเรือนนะครับ จะได้ถ่านสวยๆอย่างนี้นะครับ เอาไว้ใช้ในครัวเรือน ครับ คลิปที่ผมนำเสนอไป อาจมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่น้อง หากชอบคลิปนี้ ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่างดอนได้ทำคลิปดีๆเสนอต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ